ภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง การพูดในชีวิตประจำวัน ข้อความลัดต่ออุบโอกันกูวันวัน ใช่ ใช่ ใส่อ ใส่ขาอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ำใจคา อ่ำใจคา ขอบคุณ ขอบคุณ ยินโสมคา ขอบใจคาอ ยินโสมคา ขอบใจคาอ ด้วยความยินดี ด้วยความยินดี ยินโสมคา อันเป็นสังคา ยินโสมคา อันเป็นสังคา ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา อันมีลองคำใจสังคา อันมีลองคำใจสังคา ใช่ ใช่ ใจอ ใจขาอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันใจคา อันใจคา ขอบคุณ ขอบคุณ ยินโจมคา ขอบใจคาอ ยินโจมคา ขอบใจคาอ ด้วยความยินดี ด้วยความยินดี ยินโจมคา อันเป็นสังคา ยินโจมคา อันเป็นสังคา ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา อันมีลองคำใจสังคา อันมีลองคำใจสังคา